สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับกลับมาพบกับครูเปรี้ยวหรือ KruTeeรวีนะครับในช่อง KruTee สอนไทยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับครูเปรี้ยวจะพานักเรียนทุกคนเนี่ยไปอ่านและวิเคราะห์ตัวบทสำคัญในเรื่องมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีนะครับแต่ทีนี้ก่อนจะเริ่มเรียนขออนุญาตอธิบายนิดนึงว่าตัวบทนะครับที่อ้างอิงนะครับรวมถึงหมายเลขหน้าที่ปรากฏในคลิปนี้นะครับจะอ้างอิงตัวบทตามหนังสือเรียนวรรณคดีวิจักรเล่มนี้เลยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดนักเรียนคนใดนะครับที่มีหนังสือเล่มนี้นะครับก็สามารถอ่านแล้วก็วิเคราะห์เรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับทีนี้พร้อมกันแล้วหรือยังครับถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าครับเอาละครับเราไปดูตัวบทรายละเอียดสำคัญในมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีกันดีกว่าครับในส่วนต้นนะครับก่อนที่จะเริ่มสังเกตนะครับมีตัวอักษรที่ครูเน้นนะครับไว้2สีนะครับส่วนอันนะครับตรงส่วนสีส้มนะครับตัวนี้ทบทวนความรู้เดิมจากคลิปที่แล้วครับสามัตถีตรงนี้คือส่วนที่เรียกว่าพระคาถาบาลีนะครับทีนี้นะครับในร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีเนี่ยจะขึ้นด้วย พระคาถานะครับแล้วก็จะมีตัวร่ายยาวที่แต่งขยายอรรถหรือขยายความตัวพระคาถาไปนะครับทีนี้ร่ายยาวนะครับในส่วนต้นกล่าวถึงอะไรบ้างไปดูกันครับปางนั้นส่วนสมเด็จพระมัทรีศรีสุนทรเทพกัญญาจำเดิมแต่พระนางเธอลีลาล่วงลับพระอาวาสพระอาวาสเนี่ยปกติเราจะนึกถึงวัดใช่ไหมครับแต่ในบริบทนี้หมายถึงอาสมซึ่งก็คือหมายถึงที่อยู่ของพระนางมัทรีกับพระเวสสันดรนะครับพระนางเนี่ยทำไมถึงต้องลีลาล่วงลับพระอาวาสก็คือไปหาผลไม้นะครับนะทีนี้มีเนื้อความอะไรต่อครับพระทัยนางให้หวั่นหวาดพะวงหลังตั้งพระทัยเป็นทุกข์ถึงพระเจ้าลูกมิลืมเลยพระเจ้าลูกคือใครครับพระเจ้าลูกก็คือพระกันหากับพระ ชาลีนั่นเองนะครับทีนี้เนื้อความต่อมาครับเดินพลางทางเสวยพระโศกพลางพระนายเนตรทั้งสองข้างไม่ขาดสายพระอสุชนพระอสุชนก็คือน้ำตานั่นเองนะครับแสดงว่าตอนต้นเนี่ยก็พรรณนาถึงความทุกโศกของพระนางมัทรีที่ต้องจากลูกทั้งสองมานะครับแล้วเกิดเหตุอะไรอีกครับพลางพิสดูพลาผลในกลางภัยที่นางเคยได้อาศัยทรงสอยอยู่เป็นนิจผิดสังเกตเหตุไฉนไม้ที่มีผลเป็นพุ่มพวงก็กลายกลับเป็นดอกดวงเดียระดาษอนาถเนตรเอาละเกิดเหตุการณ์ผิดสังเกตเกิดขึ้นครับไม้ที่เป็นไม้ผลเนี่ยกลับกลายเป็นไม้ดอกนะครับแถวโน้นก็แก้วเกตพิกุลแกมกับกาหลงถัดนั่นก็สายหยุดประยงและยมโดยพระพายพัดก็ร่วงโรยรายดอกลงมูลมองแม่ยังเก็บเอาดอกมาร้อยกองไปฝากลูกเมื่อวันวานก็เพี้ยนผิดพิสดารเป็นพวงผลเอาล่ะท่านเห็นกลายเป็นว่าเห็นไม้ดอกเนี่ยกลับกลายเป็นไม้ผลผิดวิกลแต่ก่อนมาทีนี้ไม้ดอกที่ท่านเห็นเนี่ยมีดอกอะไรบ้างครับนี่เลยอย่างแรก1คือดอกแก้วนะครับอย่างที่2คือเกตอย่างที่3คือพิกุลอย่างที่4คือกาหลง อย่างที่ 5 ก็คือสายหยุด อย่างที่ 6 คือประยง อย่างที่ 7 ก็คือยมโดยครับ เนื้อความต่อมาคืออะไรครับ สัพพามุยหันติเมธิสา ทั้ง 8 ทิศก็มืดมิดมัวมนทุกหนแห่ง ทั้งขอบฟ้าก็ดาดแดงเป็นสายเลือดไม่เว้นวายหายเหือดเป็นลางร้ายไปรอบข้าง สังเกตดูนะครับ ตรงสีเหลืองที่ครูทำไฮไลท์มาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็สะท้อนเรื่องความเชื่อเรื่อง ลางบอกเหตุนั่นเอง ทีนี้นอกจากความเชื่อเรื่องลางบอกเหตุครับ สังเกตตรงนี้ ดาดแดงเป็นสายเลือด มีการใช้ภาพพจน์แทรกอยู่ด้วยครับ ตรงนี้เป็นภาพพจน์ที่เรียกว่าอุปลักษณ์นั่นเองนะครับ ทีนี้เกิดลางบอกเหตุเสร็จเกิดอะไรขึ้นอีกครับ หลังจากนี้เนี่ยนะครับก็มีเทวดานะครับจำแลงแปลงกายมาเป็นพญาพานมฤคราชหรือสัตว์ร้ายนะครับ มาขวางทางไม่ให้พระนางมัทรีกลับไปยังอาสมนะครับ เนื้อความต่อมาครับนีเจโวลัมพเกสุริเย ทั้งเวลาก็เย็นลงเย็นลงไรไรจะค่ำแล้ว ยังไม่เห็นหน้าพระลูกแก้วของแม่เลย อกเอ๋ยจะทำไฉนดี จึงจะได้วิถีที่จะคันไล พระนางจึงปลงหาบคอนลงวอนไหว้แล้วอภิวาท พระนางทำอะไรครับ นางเนี่ยปลงหาบคอนวงไหว้ อ้อนวอนนั่นแหละนะครับ อภิวาทคือการกราบนะครับ พระนางก็ก้มกราบวอนไหว้นะครับ บอกว่าอะไรครับ ข้าแต่พญาพานมฤคราช พญาพานมฤคราชอย่างที่ครูบอกก็คือสัตว์ร้ายใช่ไหมครับ ซึ่งก็หมายถึง อะไรครับ หมายถึงไกรสร ราชสีห์นะครับ มี เสือเหลืองและเสือโคร่ง เอาละ ตามรูปเลยนะครับ เป็น3พญาพานมฤคราชนะครับ ทีนี้อ้อนวอนว่าอะไรนะครับ ข้าแต่พญาพานมฤคราชอันเรืองเดช ท่านก็เป็นพญาสัตว์ในหิมเวทวนาสน หิมเวท ปกติหิมะตัวนี้นึกถึงหิมะนั่นแหละนะครับ หิมเวทก็คือหิมพานต์ วนาสนก็คือป่า ก็คือบอกว่าท่านผู้เป็นใหญ่ในป่าหิมพานต์จงผินพักปริมณฑลทั้งสามรา มารับวันทนาน้อมไปด้วยทศนคเบญจาง ทศะแปลว่า10 นักขะแปลว่านิ้ว คืออ้อนวอนทำไมขอให้พญาพานมฤคราชทั้งสามเนี่ยหันมารับไหว้รับการกราบกรานอ้อนวอนจากพระนางมัทรีนะครับ หลังจากนี้พระนางมัทรีก็อ้อนวอนไหว้วอนขอร้องนะครับ ด้วยความเศร้าโศกนะครับ พญาพานมฤคราชเห็นดังนั้นก็เศร้านะครับ เลยเกิดเนื้อความอะไรขึ้นครับ ตะโยเทวปุตตา ส่วนเทพเจ้าทั้งสามองค์ได้ทรงฟังพระสวนีพระมัทรี เธอไหว้วอนขอหนทาง พระพักนางนองไปด้วยน้ำพระเนตร เทพเจ้าก็สังเวชในวิญญา ก็พากันอุทธาการคลาใครให้มาราคาแก่นางพระยามัทรี มีคำยากครับ คือคำว่าอุทธาการ คือคำว่าลุกขึ้นนั่นเองนะครับ พญาพานมรุคราชก็ลุกขึ้นแล้วก็ให้มรคาก็คือ มรคามันคาก็คือทางนั่นเองนะครับทีนี้เนื้อความก็ไปต่อเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากที่พระนางมัทรีนะครับกลับมาถึงที่อาสมก็ปรากฏว่าไม่พบพระกัณหาพระชาลีนะครับพระนางมัทรีจึงคร่ำครวญพรรณนานะครับถึงความรักความผูกพันที่มีต่อลูกทั้งสองนะครับเนื้อความว่าอะไรบ้างครับ วัจฉาพาลาวะมาตรังมีอุปไมยเสมือนหนึ่งลูกทรายสามขนองปองที่ว่าจะชมแม่เมื่อสายันโอพระจอมขวัญของแม่เอ๋ยเจ้าไม่เคยได้ความยากย่างเท้าลงเหยียบดินริ้นก็ไม่ได้ไต่ไรก็ไม่ได้ตอมสังเกตดูนะครับพรรณนาถึงความรักที่แม่มีให้นะครับดูแลลูกถึงขนาดว่าริ้นก็ไม่ได้ไต่ไรก็ไม่ได้ตอมตลอดชีวิตของพระกัณหาชาลีเนี่ยไม่เคยได้รับความยากย่างเท้าลงเหยียบดินความยากก็คือความลำบากนั่นเองนะครับนะพรรณนาว่าลูกเนี่ยเลี้ยงมาอย่างดีนะครับแล้วพรรณนาว่าไงอีกครับเจ้าเคยฟังแต่เสียงพี่เลี้ยงเขาขับกล่อมบำเรอด้วยดุริยางค์ยามบรรทมธุลีลมก็ไม่ได้พัดมาแผ้วพานแม่สู้พยาบาลบำรุงเจ้า แต่เยาว์มาเจ้ามิได้ห่างพระมารดาสักหายใจสังเกตดูนะครับเป็นการบอกถึงความรักความผูกพันว่าแม่เนี่ยสู้พยาบาลก็คือดูแลนะครับดูแลลูกชนิดที่ว่านะครับนะมิเคยได้ห่างพระมารดาสักลมหายใจเลยนะครับ โอความเข็ญใจครั้งนี้นี่เหลือขนาดสิ้นสมบัติพลัดญาติยังแต่ตัวต้องไปหามาเลี้ยงลูกและเลี้ยงผัวทุกเวลาแม่มาสละเจ้าไว้เป็นกำพร้าทั้งสององค์นะครับทีนี้เนื้อความพรรณนาต่อว่ามีอะไรอีกครับ หังสาวะเสมือนลูกหงเหมราชปักษินปราศจากมุจรินไปตกคลุกในโคลนหนองสิ้นสีทองอันผ่องแผ้วนะครับกำลังพรรณนาถึงความทุกข์ความโศกว่าคราวนี้เนี่ยพอลูกเนี่ยกำพร้าห่างจากแม่เนี่ยเปรียบเสมือนอะไรครับเหมือนลูกหงส์นะครับที่ปราศจากมุจรินมุจรินเนี่ยเป็นชื่อนะครับชื่อสระใหญ่ในป่าหิมพานต์ก็แสดงว่าต้องเป็นสระที่มีความสะอาดมากๆเลยนะครับ พรรณนาว่าพอแม่เนี่ยไม่ได้อยู่ดูแลลูกทั้งสองเนี่ยก็เหมือนลูกหงส์ที่เคยอยู่ในป่าสระใหญ่ในป่าหิมพานต์เนี่ยกลับไปตกลงคลุกในโคลนหนองนะครับสิ้นสีทองอันผ่องแผ้วนะครับแม่กลับเข้ามาถึงแล้วได้เชยชมชื่นสบายที่เหนื่อยยากก็เสื่อมหายคลายทุกข์ทุเลาลงนะครับก็พรรณนาว่าแม่เนี่ยต่อให้เหนื่อยขนาดไหนเนี่ยเจอหน้าลูกก็สุขสบายนะครับลืมสมบัติทั้งวงศาในวังเวียงโอแต่ก่อนเอ่ยแม่เคยได้ยินเสียงเจ้าเจรจาแจ้วแจ้วอยู่ตรงนี้ปะทะวรัญชังนั่นก็รอยเท้าพ่อชาลีนี่ก็บทสีพระกันหา พระมารดายังแลเห็น โน่นก็กรวดทราย เจ้ายังรายเล่นเป็นกองกอง สิ่งของทั้งหลายเป็นเครื่องเล่นยังเห็นอยู่ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นบทพรรณนาว่าลูกหายไปไหนนั่นเองนะครับ ต่อมาครับหลังจากที่พระนางมัทรีเธอคร่ำครวญนะครับพรรณนาหาลูกไม่เจอเศร้าสร้อยตัดพ้อต่างๆนะครับ เนื้อความต่อมาเกิดอะไรบ้างครับ อัฏฐมหาสัตโต สมเด็จพระราชสมภารเมื่อได้สดับสารพระมัทรีเธอแสนวิโยคโศกสันสุดกำลัง ถึงแม้จะมิตรัสแก่นางมั่งจะมิเป็นการนะครับ สมเด็จพระราชสมภารในที่นี้ก็คือพระเวสสันดรเองนั่นแหละนะครับ พระเวสสันดรได้สดับสาร สดับก็คือนะครับได้ยินนั่นเองนะครับ ได้ยินพระนางมัทรีนะครับตัดพ้อนะครับ ถ้าจะมิตรัสสั่งมั่งจะมิเป็นการนะครับ ก็มิเป็นการคือจะไม่ดีแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับจำจะเอาโวหารการหึงเข้ามาหักโศกให้เสื่อมลงนะครับ สังเกตดูนะครับ พระเวสสันดรเนี่ยเบี่ยงเบนความสนใจของพระนางมัทรีที่กำลังเศร้าโศกด้วยการเอาโวหารการหึงนะครับ ก็คือแสดงความหึงหวงนั่นแหละนะครับนะ เพื่อทำไมครับทำให้พระนางมัทรีเนี่ยนะครับ เปลี่ยนความสนใจไปนะครับ ซึ่งก็เป็นจิตวิทยานะครับ เบี่ยงเบนความสนใจไปนะครับ จึงเอื้อนองค์การตรัสประพาสว่าณนุมัทธิดูกระนางนาถพระน้องรัก พัทเท เจ้าผู้มีพักอันผุดผ่องเสมือนเอาน้ำทองมาทาบทับประเทืองผิว ราวกับว่าจะลอยลิ้วเลื่อนลงจากฟ้า ใครได้เห็นเป็นขวัญตาเต็มหลงละลายทุกปลุกเปลื้องอารมณ์ชายให้เฉยชื่น ตรงนี้นะครับมองดูโดยทั่วไปเนี่ยเหมือนว่าพระเวสสันดรเนี่ยกำลังจะชมนะครับ ชมว่าหน้าหรือพระพักตร์ของพระนางมัทรีเนี่ยเสมือนหนึ่งเอาน้ำทองมาทาบประเทืองผิวคือหน้าเนี่ยผ่องมากนะครับ เหมือนซะว่าลอยลงมาจากฟ้านะครับ ใครเห็นเนี่ยก็ได้หลงละลายเปลื้องทุกข์ปลุกอารมณ์ชายให้เฉยชื่น ตรงนี้เหมือนจะเป็นคำชมนะครับ แต่จริงๆมันดูเป็นการประชดประชันนะครับ ว่าสวยจนขนาดว่าดึงดูดเสน่ห์คนอื่นมาดูหมดเลยนะครับ จะนั่งนอนเดินยืนก็ต้องอย่าง วราโรหาพร้อมด้วยเบญจางคจริตรูปจำเริญโฉมประโลมโลกล่อแหลมวิไลลักษณ์ ตรงนี้เหมือนจะชมว่าทำไมพร้อมด้วยเบญจางจริตเนี่ยคือเป็นเบญจกัลยาณี เบญจกัลยาณีคือหญิงงามที่มีความงาม5อย่าง นะครับ งาม5อย่างที่ว่านี้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือผมงามนะครับ เนื้องามนะครับ มีอะไรอีกครับ ฟันงาม นะครับ มีอะไรอีกนะครับ ผิวงาม นะครับ และวัยงาม ตรงนี้เหมือนจะเป็นคำชมแต่เป็นการชมแบบประชดชมว่าทำไมโฉมประโลมโลกล่อแหลบวิไลลักษณ์สวยจนเป็นนางประโลมโลกอ่ะเริ่มมีโวหารการถึงมาประชดประชันแล้วนะครับแต่ทั้งหมดพระเวสสันดรตรัสไปเพื่อ เบี่ยงเบนความสนใจไม่ให้นางมัทรีเนี่ยเศร้าโศกเกินกำลังนะครับนะโวหารการหึงของพระเวสสันดรเนื้อความต่อมามีอะไรบ้างครับ นี่เจ้าเที่ยวพระเนจรนอนตามสนุกใจชมนกชมไม้ในไพรวันสารพันที่จะมีนะครับบอกว่าเจ้าเนี่ยพระนางมัทรีเนี่ยมัวแต่พเนจรร่อนเร่อยู่ในป่านะครับไพรวันก็คือป่ามัวแต่ชมนกชมไม้จนกลับช้านะครับมัวแต่ไปทำอะไรครับทั้งฤาษีศิษย์วิทยาธรคนทันเทพารักษ์ผู้มีภักดิ์อันเจริญเห็นแล้วก็น่าเพลิดเพลินไม่เมินได้บอกว่าพระนางมัทรีเนี่ยมัวแต่ไปอวดโฉมไงครับอวดโฉมทั้งฤาษีนักศิษย์หรือศิษย์นะครับวิทยาธรคนทันเทพารักษ์ใครเห็นแล้วก็ทำไมไม่เมินเมินก็คือมองใครเห็นแล้วต้องมองพระนางมัทรีก็คือคำพูดมากมายความหมายคือมัวแต่ไปอวดโฉมอยู่นั่นแหละนะครับแล้วเนื้อความต่อว่าอะไรครับหรือเจ้าประผลไม้ประหลาดรสสดสุกซามเสวยไม่เคยกินตรงนี้เป็นการตั้งคำถามแบบคำถามเชิงวาทศิลป์เจ้าฉวยชิมชอบลิ้นก็หลงฉันอยู่จึงช้าอุปมาเสมือนหนึ่งภุมรินบินวว่อนเที่ยวซับซาบเอาเกสรสุคนธมาเลศเปรียบว่าอะไรครับเปรียบพระนางมัทรีเนี่ยเหมือนภุมรินก็คือผึ้งนะครับภุมรินคือผึ้ง เปรียบเสมือนผึ้งที่บินวว่อนมัวแต่ไปเอาเกสรสุคนธมาเลศก็คือไปหาแต่ดอกไม้นั่นเองนะครับนะและพูดว่าอะไรต่อครับพบดอกไม้อันวิเศษต้องประสงค์หลงเคล้าคลึงรสจนลืมรังเข้าเถื่อนเจ้าลืมพระได้หน้าแล้วลืมหลังไม่แลเหลียวเที่ยวทอดประทับมากลางทางเป็นการประชดนะครับว่าเข้าเถื่อนแล้วลืมพระได้หน้าลืมหลังเข้าป่าหมดแต่หลงระเริงเพลิดเพลินจนกลับช้านะครับแต่อย่างที่บอกทั้งหมดนะครับเป็นการดึงความสนใจไม่ให้เศร้าโศกนะครับเอาโวหารการหึงมาหักนะครับนะไม่ได้เป็นการว่าจริงๆนะครับนะทีนี้เนื้อความต่อมาเกิดอะไรขึ้นครับตัวพระนางมัทรีเองก็เศร้าเสียใจนะครับก็เลยจึงออกไปตามหานะครับพระลูกทั้งสองนะครับแล้วก็มีบทพรรณนาอะไรครับจึงตรัสว่าโอ้โอเวลาป่านชะนี้เอ๋ยจะมิดึกดื่นจวนจะสิ้นคืนค่อนรุ่งเสียแล้วกระไรไม่รู้เลยพระพายรำเพยพัดมาเรื่อยๆอยู่เฉยฉิวอกแม่นี้ให้อ่อนหิวสุดละห้อยนะครับ ตัวของพระนางมัทรีนะครับออกไปตามหาเนี่ยจนทำไมจะมิดึกดื่นจวนจะสิ้นคืนค่อนรุ่งเสียแล้วนะครับไปตามหานะครับตั้งแต่เย็นจนทำไม จนจะค่อนรุ่งแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจออีกนะครับ อกแม่นี้ให้อ่อนหิวสุดละห้อยนะครับ ทั้งหิวทั้งเศร้าทั้งคิดถึงนะครับ ทั้งดาวเดือนก็เคลื่อนคล้อยลงลับไม้ ดาวเริ่มตกและเริ่มจะเช้าและสุดที่แม่จะติดตามเจ้าไปยามนี้ ฝูงลิงข้างบ่างชะนีที่นอนหลับ ก็กลิ้งกลับเกลือกตัวอยู่ยัวเยี้ย ทั้งนกหกก็งวงเงียเหงาเงียบทุกรวงรัง แต่แม่เที่ยวเซซังเสาะแสวงทุกห้องหิมเวท ทั่วประเทศทุกราวป่า สังเกตดูนะครับ พระนางมัทรีกำลังตัดพ้อแล้วว่า นางเที่ยวดันด้นตามหาลูกแทบจะทั้งป่าเลย หาก็ไม่เจอนะครับ สุดสายนายนาที่แม่จะตามไปเลงแล สุดโสดและแม่ที่จะซับซาบฟังสำเนียง สุดสุรเสียงที่แม่จะร่ำเรียกพี่ไรร้อง สุดฝีเท้าที่แม่จะเยื้องย่างยกย่องลงเหลียบดินนะครับ ตรงนี้เยื้องย่างนะครับ เยื้องย่างยกย่องลงเหลียบดิน ก็สุดสิ้นสุดปัญญาสุดหาสุดค้นเห็นสุดคิด สังเกตนะครับนักเรียนตรงนี้เนี่ยมีการซ้ำคำว่าสุด สุดสายนายนา สุดโสด สุดสุรเสียง สุดฝีเท้า สุดสิ้น สุดปัญญา สุดหา สุดค้น เห็นสุดคิด ตรงนี้นะครับเป็นกลวิธีทางวรรณศิลป์ที่เรียกว่าการซ้ำคำนะครับ เป็นการซ้ำคำเพื่อย้ำนะครับ ตรงนี้คือย้ำว่าสุดที่พระนางมัทรีจะค้นหาแล้ว ก็ไม่เจอพระกันหาพระชาลีนั่นเองนะครับ หลังจากนี้พระนางมัทรีได้กล่าวว่าอะไรอีกครับ จะได้พานพบประสบรอยพระลูกน้อยแต่สักนิดไม่มีเลย พระนางมัทรีบอกว่าหามาทั้งคืนเนี่ยแม้แต่รอยแม้แต่นิดเดียวเนี่ยก็หาไม่เจอเลย ตรงนี้นะครับเป็นการใช้คำเนี่ยในการพรรณนาคร่ำครวญเนี่ยทำให้ผู้อ่านเห็นว่าโอ้พระนางมัทรีเนี่ยมีความทุกข์เป็นอย่างมากเลย หาลูกมาทั้งคืนก็หาไม่เจอนะครับ แม้แต่รอยก็หาไม่เจอเลยนะครับ แล้วเนื้อความว่าไงต่อครับ จึงตรัสว่าเจ้าดวงมณฑาทองทั้งคู่ของแม่เอ่ยหรือว่าเจ้าทิ้งขว้างวางจิตไปเกิดอื่น เหมือนแม่ฝันเมื่อคืนนี้แล้วแล ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นการใช้คำถามเชิงวาทศิลป์นะครับ เป็นการใช้คำถามเชิงวาทศิลป์เพื่อนะครับทำให้นะครับผู้อ่านเนี่ยรู้สึก เกิดคำถามและเศร้าสร้อยตามกับพระนางมัทรีไปนะครับ โดยพระนางมัทรีเนี่ยถามว่าเจ้าทิ้งขว้างวางจิตก็คือ ตุยไปแล้วหรือเปล่านะครับนะถึงหาไม่เจอเลยสักนิดเลยนะครับ จากเนื้อความที่เห็นมาทั้งหมดนะครับ ก็จะเห็นว่าพระนางมัทรีเองเนี่ยก็มีความทุกข์เศร้าสร้อยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะ เอาละนะครับ ในคลิปนี้ขออนุญาตจบเนื้อความไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเนื้อความตัวบทสำคัญนะครับใน ร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกในอีกหนึ่งคลิปนะครับ ขอนักเรียนได้ลองดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดมีอ่านผิดหรืออะไรตรงส่วนใดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็นะครับนักเรียนถ้าเกิดอยากให้ครูเปรี้ยวนะครับอัดวิดีโอนะครับหรือสอนในเรื่องไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับทุกคนครับ